สันตุอเส สาโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหติโนนะโมอุตตมธัมมาสสวาคาตาเสวะเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลติทิโนนะโมโอมัตยาราชาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวะตุตยาสปินะโมการปภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเทนะวิธิมิโหมิเตชวา เทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทสันตานิปันติวีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กรณียมัตถกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสัพโคอุโชจะสุโชจะสุวโชจะสมุทุอนัติมานีสันตุสโคจะสุภโลจะอาปปิโจจะสันตอุปวุติสันตินริโยจะนิปโกจะอาปคาโมสุเวสุอนัน โทจะติริยันจะสัมภาทังอเวรังอัตปาตังทินทันจรังนิสินโนวะสยาโนวายาวตาสวิคตาเมนโทเอตังสติอธินเทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุทินทินจานุปธรรมศีลวาทาสเนนะ
สัมปันโน
กาเมสุวินัยเททางนหิชาตุคังปะเสยยังปุณเรติ ติ
อัปมาโน
พุทโธ
อัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิน
กาสตปฏิอุณนา
นาบีสารภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโส นะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังอเปตยัญจักขุมาเอกราชา
นิสวันโน
ปฐวีปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรนังปฐวีปภาสังตยาจโพตัง
ติอภิญ
ญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตโห
ตุสัพ
พทาเอกสมิงสมเยนาโถโมคคัลลานันจกัสสปังคิลาเนทุขิเตทิตวาโพชังเทสัตเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเจนะโสทิเตโหตุสัมปทาเอกทาธรรมราชา
ปิเกรัญ
เยนาภิติริโตจุนทันเทเรนะกันเยวพนาเปตวานสาทรังสัมโมทิตวา
จาพาทา
มหาวุธาสิทานาโสเอเตนะสัจวาเจนะโสทิเตโหตุสัมปทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนังวิมเหสินังมาคาหตติเลสาวปาตานุปาติธรรมตังเอเตนะ
สัจวา
เจนะโสทิเตโหตุสัมปทายันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจาม
นาโก
สกุณาสสานโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจาม
นาโกสกุณาสสะโท
ปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโกสกุณาสสะโทปาปะคะโห
ตุสุปินัง
อากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ
ครบไหมถึงไหมฮะ คู่นี้ เกิน9องค์ เอาพุทธเลยเอาพุทธ เอาตรงนี้ตรงนี้โอเค 1 2 3 4ลืมได้ไง ลืมได้ยังไง
กับข้าวอร่อย
ไหนองค์ไหน
อร่อยนะพี่ฉันนะ ไม่ฉันเกลือ
มาเยอะนะ เดี๋ยวโดนไปเดี๋ยวโดน มาเยอะมาเยอะ
ไม่ฉัน
ไปเข้าพระพุทธพร้อมกันนะครับ นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แขนสุดแขน
เอากาสา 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 อิมิเน ปุญญเตเจเน เนตรายโจ รังโกกสาสาม บัวได้เกิดปะต้อยโลต้อยโก พอได้เกิดกาหรือตานกาม พอได้เกิดแมงมัวโล โอไสลากาม โอเพวเนกาม ตาเปกาซาสามกาม วัวได้เกิดปะต้อยโลต้อยโก เยท่ามนินเตเน แต่ไซตอง อานิสันซาปลอง ปานพา อานิสันซาสัจลา ใจกรอกว่าโล โอกาวได้กะลาเกิดนี้ แม่ปอน พอปอน นิพพานมัว เกาได้กะลาเกิดนี้ระอาว เดินปอนปรางนากะเม เดินปอนปรางนากะเม เดินปอนปรางนากะบุเดกอนยะกาว กราวกวีโกรา มัวสะปกโนด สัทเมาเตเวิร์ด สัตเทวละเต้าเตแวก ยะเติงเจียพา กะสาวเดช กะมงเจียนงกะสับจัด กะมงเจียนงกะสับกายา สมาอานิรา
ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต